สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม 2564 นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 20 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดค่ะ หรือว่ามีคนที่คบอยู่นะคะ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบที่คุยกันตกลงเป็นแฟนกันแล้วสถานะชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว แล้วก็ แต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดชาวราศีเมษเลยนะคะ ว่าในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่5เหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Lover นะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ที่เป็นคนโสดนะคะ เดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสดใสนะคะสำหรับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณสามารถคุยกันได้แบบเหมือนเด็กๆอ่ะ เหมือน คุณมีความรักความเข้าใจนะคะ ทุกครั้งที่คุณได้พูดคุยกับเขาคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างสดใสนะคะ เพียงแต่ว่าในใจลึกๆนะคะ ชาวราศีเมษก็รู้สึกว่าเหมือนเดือนนี้คุณต้องง้อเขาจังเลยนะคะ ถ้าคุณจะคุยกับใครนะคะ หรือว่าคนที่คุณแบบเหมือนคุยด้วยแหละ คุณก็รู้สึกนะว่า บรรยากาศนะคะ เป็นไปด้วยความรักนะคะ ความอบอุ่นใจ รู้สึกว่าคุณมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความหลงใหลในกันและกันนะคะ รู้สึกถึงความรักได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คุณจะต้องเป็นฝ่ายง้อ นะคะ มีเป็นฝ่ายง้อซะจนคุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราต้องง้อเยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ รู้สึกว่าบรรยากาศยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศของความสุขนะคะ แม้จะต้องง้อเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่5ดาบมันเป็นไพ่ของความรู้สึกว่า ทำอะไรคนเดียวโดดเดี่ยวแบบโดนทอดทิ้งก็คล้ายๆกับตรงนี้นะคะ น่าจะตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณตรงนี้ว่า คุณรู้สึกว่าคุณง้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณสู้อยู่คนเดียวนะคะเพื่อจะให้ความสัมพันธ์เป็นไปได้นะคะ ก็ อยากจะแนะนำว่าถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะนะคะการคุยกันครั้งนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ แต่ว่าณสถานะของคุณตอนนี้เป็นคนคุยเนาะยังไม่ถึงกับเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีบรรยากาศแบบนี้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณแบบว่า ลองทำอะไรที่มันพอดีพอดีถ้าบางครั้งที่จะต้องอยู่คนเดียวทำคนเดียวนะคะคุณก็เหมือนว่าก็ต้องปรับตัวที่จะอยู่ให้ได้อะค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ก้าวไปถึงระดับนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะอาจจะแบบมันยังไม่เป็นไปตามใจคุณนะคะมันเป็นช่วงของการศึกษาดูใจนะคะก็ให้ ค่อยๆดูไปกันแล้วกันนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ มีแฟนแล้วนะคะเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่3เหรียญนะคะ10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ค่ะเดือนนี้นะคะคนที่มีคู่เนาะมีแฟนนะคะคุณไม่ค่อยได้อยู่2คนหรอกนะคะเดือนนี้นะคะคุณมีกิจกรรมเพื่อนฝูงหรือใครคนใดคนหนึ่งอะต้องกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโดยที่ กำลังมีโปรเจกต์ใหม่อะไรแบบเนี้ยโดยที่แบบต้องใช้เวลาอยู่กับทีมค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อวางแผนนะคะมีความเหนื่อยหนักในงานที่ทำนะคะเพราะว่า เดือนนี้นะคะคนที่มีแฟนอาจจะแบบ หรือว่าบางคนก็คือถ้าไม่เหนื่อยงานก็เหมือนรู้สึกเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์นี่แหละเนาะเพราะว่าบางครั้งการแบกรับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเดียวอะค่ะก็จะทำให้รู้สึกเหนื่อยมากเหมือนเป็น ภาระนะคะ มีภาระหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าความพยายามในความสัมพันธ์นะคะ ที่เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรู้สึกว่าชาวราศีเมษรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบกรับอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเข้ามามีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ เดือนนี้จะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นนะคะ หรือไพ่ใบนี้ขึ้นอ่ะ บางคนอาจจะแบบ มีการ เปลี่ยนสถานะนะคะ เพิ่มขึ้นนะ เป็นไปได้นะคะ ว่าอาจจะบางคนอาจจะแบบมีการ แต่งงานหรือเปล่านะคะ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยสำหรับ การใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ หรือว่าคุณสองคนอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ทำด้วยกันมากขึ้นนะคะ ทำให้บรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงจากเดิมที่อาจจะไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้หลังจากนี้เดือนนี้นะคะ ก็คือมีบรรยากาศที่ดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้หญิงที่แบบว่าทำงานเก่งนะคะ มีประสบการณ์อะไรแบบเนี้ย บริหารจัดการต่างๆได้ดีนะคะ แต่ว่าในแง่ของความรักนะคะ การที่เรา คบกันนะคะ คุณอาจจะต้องปล่อยวางบางเรื่องนะคะ คุณเข้าไปควบคุมทุกสิ่งอย่างไม่ได้ คุณไปแบกเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นภาระของคุณไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณคนเดียวหรอกค่ะ ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ กับเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสเขาได้แสดงนะคะ ความรักหรือว่าความ จุดจื้นนะคะ ของความสัมพันธ์นะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปแบกรับความรู้สึกอย่างเดียว หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบนะคะ คุณไม่ชอบ แล้วก็ทำให้คุณเหมือนว่าฉันจะต้องอดทนกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย ให้คุณเปลี่ยนความรู้สึกตรงนั้นนะคะ คุณปล่อยวางไปบ้างนะคะ เพราะว่าบางอย่างก็ไม่เป็นอย่างใจเรานะคะ ค่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเราอะเหมือนกับว่ามาคบกันนะคะ ก็ต้องมีจุดที่ต้องปรับตัวเข้าหากันค่ะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่4เหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่สี่ดาบนะคะ ชาวราศีเมษที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวเดือนนี้ เหมือนคุณรู้สึกว่าสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างในครอบครัวคุณนะคะมันมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรบางอย่างมาสั่นคลอนความรู้สึกนะคะ ทำให้คุณนะเกิดอาการหึงหวงเป็นพิเศษค่ะ เดือนนี้นะคะไม่คุณก็คู่ของคุณนั่นแหละนะค่อนข้างที่จะขี้หึงเป็นพิเศษรู้สึกหวงกันขึ้นมานะ ทั้งที่การหวงการ รู้สึกหึงหวงอะไรแบบเนี้ย นะคะคือมันทำให้รู้สึกเหนื่อยเนาะเพราะว่าต้องคอยตามคอยจุกจิกระแวงอะไรแบบนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าบางครั้งก็ อยากจะพักนะคะอยากจะหยุดเฉยๆนะไม่อยากจะทำอะไรจริงๆแล้วอ่ะถ้าการหึงหวงอ่ะมันทำให้คุณเสียพลังงานมากเกินไปนะคุณก็ ปล่อยว่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจทำให้เกิดการ หึงหวงนะแล้วก็รู้สึกว่า อยากที่จะ รักษาสถานภาพความสัมพันธ์ให้มันเป็นแบบเดิมเนี่ยนะคะเป็นแบบความรู้สึกที่มากขึ้นกว่าทุกเดือนเนาะ ค่ะ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ อัศวินถือดาบก็ เป็นการต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณหนักคุณเหนื่อยนะค่ะ มันเป็นการต่อสู้ฝ่าฟันแบบค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะไม่มั่นคงนะคะ ค่ะ ก็ อาจจะต้องทำให้คุณสู้เยอะหน่อยนะคะคุณอาจจะต้องทำเหมือนกับว่าไอ้อาการหึงหวงที่คุณแสดงออกมานี่แหละมันคือการที่คุณพยายามที่จะรักษาสถานภาพนะคะมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็คือ ถ้ายังไงเนี่ยคุณมองเห็นปัญหานะคะก็ขอให้คุณอดทนต่อสู้ไปนะคะแต่ถ้า คุณรู้สึกระแวงไปเองไอ้การตั้งดาบเอาไว้นะคะเดี๋ยวโทษนะคะการตั้งดาบนะคะการตั้งแง่เอาไว้เนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูสถานการณ์ของคุณให้ดีว่ามันจะต้อง ดูแลระมัดระวังขนาดไหนนะคะเพราะบางครั้งอ่ะถ้ามันไม่ได้มีปัญหาแบบนั้นจริงๆแล้วคุณไปตั้งแง่ใส่เขาไประแวงไปว่าอะไรเขาอย่างเงี้ยนะอาจจะทำให้คู่ของคุณเบื่อหน่ายได้นะคะแต่ว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีและคุณมองเห็นปัญหาและก็หาวิธีแก้ซะตั้งแต่เนิ่นๆนะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ